อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
สถิติใหม่หลังเกมบาเยิร์นมิวนิกคมกว่าตุนชัยชนะเหนือ PSG ครึ่งแรกเงียบเหงา เกมใน 45 นาทีแรกเชื่อว่าทำเอาแฟนบอลหลายคนน่าจะหลับคาโทรศัพท์กันไม่น้อย เพราะต้องยอมรับว่ารูปเกมที่เกิดขึ้นมีอัตราความเงียบเหงาและชวนง่วงพอสมควร รูปเกมส่วนใหญ่เป็นบาเยิร์นที่สร้างโอกาสได้มากกว่าครองบอลที่ 58% รวมถึงโอกาสทำประตูที่เหนือกว่าชัดเจนที่ 10 ครั้ง แต่ทว่าความเฉียบขาดและประสิทธิภาพมันดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นัก ไม่ว่าจะเป็นเอริก มักซิมชูโปโมติงหรือแนวรุกคนอื่น ส่วนฝั่งเจ้าบ้านต้องบอกเลยว่าเป็น 45 นาทีที่น่าผิดหวังไม่น้อย นอกจากจะไม่สามารถเซตเกมเปิดเกมรุกใส่คู่แข่งได้ ยังเป็นฝ่ายต้องถอยไปตั้งรับซะเป็นส่วนใหญ่ ภาพถ่ายทอดสดแทบไม่ได้เห็นยานซอมเมอร์ในด่านคู่แข่งโผล่เข้ามาในเฟรม บทสรุปครึ่งแรกถือว่าน่าผิดหวัง ที่แฟนบอลคาดหวังเอาไว้ว่าจะเห็นการดวลกันแบบเดือดๆทั้งคู่เปิดเกมรุกเข้าใส่กัน กลายเป็นจืดชืดไม่คึกคืนเลยสักนิด บาเยิร์นเฉียบขาดกว่า เกมในครึ่งหลังต้องบอกว่ายกระดับไปจากเดิมมากพอสมควร ส่วนหนึ่งก็คือได้ประตูขึ้นนำเร็วตั้งแต่ช่วง 10 นาทีแรกของครึ่งหลัง เมื่อโกมองจัดการซัดประตูทีมเก่าเข้าไปอย่างเฉียบขาด แน่นอนเมื่อถึงตรงนั้นเหมือนบังคับให้ PSG ต้องเปิดเกมรุกบุกเข้าใส่บ้างนำมาซึ่งการขยับเปลี่ยนเอ็มบัปเป้ลงสนาม ซึ่งการมีดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสคอยปั่นป่วนแดนหน้า สามารถสร้างความแตกต่างให้กับ PSG มากเหลือเกิน ทั้งจังหวะเลี้ยงกินตัวและสร้างความอันตรายให้ทีม แถมพาบอลไปกองที่ก้นตะข่ายได้แล้ว แต่ถูกริบคืนเนื่องจากอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าไปซะก่อน สถิติหลังเกมระบุว่า PSG มีโอกาสทำประตูถึง 9 ครั้ง มากกว่าครึ่งแรกหลายเท่าตัว ส่วนบาเยิร์นถือว่าได้การแข่งขันที่กุมความได้เปรียบก่อนจะกลับไปเล่นในรัง แต่อย่างไรก็ตาม การนำอยู่เพียงลูกเดียวกับ 90 นาทีที่เหลือ ยังเป็นประตูที่เปิดกว้างสำหรับ PSG ในการพลิกสถานการณ์ผ่านเข้ารอบต่อไป และเชื่อว่าที่อารีลันอารีนาอัตราความดุเดือดน่าจะพุ่งมากกว่าเดิมหลายเท่า สถิติของเสือใต้ ผลงานของบาเยิร์นมิวนิกในแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้โดดเด่นเหลือเกิน พวกเขาจับสลากมาอยู่ในกลุ่มหนักเอาการ มีทั้งบาร์เซโลนา อินเตอร์มิลาน และผลงาน 6 เกมของทัพเสือใต้ ก็จัดการเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดกว่า 18 คะแนนเต็มได้อย่างสุดยอด เสียไปเพียง 2 ประตูเท่านั้น เมื่อบวกกับเกมล่าสุดที่บุกชนะ PSG นั้นเท่ากับว่าบาเยิร์นมิวนิกลงสนามในแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้ไปแล้ว 7 นัด คว้าชัยชนะได้ทั้งหมดกระหน่ำไป 19 ประตู และเก็บถึง 6 คลีนชีต นี่เป็นอีกครั้งที่พวกเขาสามารถทำสถิติที่ยอดเยี่ยมในรูปแบบแบบนี้ได้ ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาล 2019 ถึง 2020 และใช่ครับ ฤดูกาลนั้นพวกเขาลงเอยด้วยการคว้าโทรฟี่แชมป์ไปเชยชม สถิติใหม่ รายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริง แฟนบอลก็น่าจะเซอร์ไพรส์กับชื่อของวาเรน เอเมรี่พอสมควร เพราะเจ้าตัวเพิ่งมีอายุเพียง 16 ปี กับอีก 343 วัน ทำสถิติเป็นแข้งอายุน้อยที่สุดที่ลงสนามในรอบน็อกเอาท์แชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปรียบเทียบง่ายๆคือ เมื่อตอนที่พวกเขาลืมตาดูโลก ผู้ร่วมทีมอย่างเซร์คิโอ รามอสกำลังเตะแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ เรียกได้ว่าวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว จนกลายมาเป็นเพื่อนร่วมทีมกันในที่สุด สถิติของเอเมรี่อยู่ในสนามไปทั้งหมด 57 นาที จ่ายบอลสำเร็จ 75% สัมผัสบอล 27 ครั้ง แท็กเกิลชนะ 1 ครั้ง และเข้าปะทะ 2 ครั้ง ด้วยอายุที่ยังน้อย เมื่อเจอกับทีมระดับเขี้ยวลากดินอย่างบาเยิร์นก็ต้องยอมรับว่ากระดูกคนละเบอร์จริงๆ แต่ทว่าด้วยวัยที่อายุ 16 ปี ยังมีเวลาให้เรียนรู้อีกเยอะ และยกระดับขึ้นมาเป็นอนาคตของทีม